อ้าวเร็วๆดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาลงบัตรครับผม บึงทับแรตครับ กำแพงเพชรครับผมบัตรอ่า สองร้อยบาทครับบัตรยอ บัตรแหก็ สามร้อย มาห้าสิบครับ ครับมากับผมนี่ครับทีมงานครับผม ที่ปะเบอร์ ผมนานาผมโลก มาตั้งให้ได้หมู่บ้านครับบ่ได้มาหมู่บ้านครับวงนามาตั้งให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จะสิเป็นยังไงล่ะครับบ่ได้ยกย่อมาเกือบสองเดือนนี่แห้ง หยกกูบนี้ มารุ่นปลาใหญ่น้ำกันครับผมครับปลาบึกปลายีสกครับ คนก็เริ่มทยอยทยอยลงครับพี่น้องเอาเกาศอกหาเส้น เอ็น สี่สิบลงครับมื้อนี้ เดี๋ยวมารุ่นกันพี่น้องครับว่าสิหมานบ่หมานครับผม
เปิดแล้ว อ่า เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ โอ้ <laughs> ยายเสียมยายเสียม บ้วนหน้ายอเลยนะเมื่อกี้ <laughs>
นี่แหละตัวนี้แหละ
เงียบเชียบเลยล่ะ ว่าบ่ <laughs> ยามันไปอยู่วะ
ตัวประกันก่อน
หรือว่าปลาไม่ขึ้นทางนู้นไง เอา
โอ้ล่วงให้คนนะ
ยายแอลเอายายแอลหลวงไปแล้ว ยายแอลตกไปแล้วอะ ยายแอลเอง
ไว
มันกระแทกอะ เอา เอาหมด มาแล้วมาแล้ว ตะเพียนตะเพียน โอ้โหไปนู่นก่อน <laughs> เออ
ปลาเล็กไปก่อน
เดี๋ยวปลายโตมันจะมาทีหลัง
ปากมันแคบไปหน่อยเนอะทุกอย่างอ่ะเอามาแล้ว เขาบึกมึงหน่ะตาตามอ่ะ เบียร์มันซื้อตรงไหนกันนะมึงซื้อเบียร์กันตรงไหน
กล้วย
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยตังค์มาซื้อเบียร์ ยี่สิบบาทได้กี่ขวดนะ ครับ พ่อมึงนี่กระนุนนะเว้ย ยี่สิบบาทได้กี่ขวด
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
ครับ อ้าวหลงไปเหยียบก็ลงได้เอง อ้าวพอเมื่อไหร่โทรมากันนะ โทรมาก่อนโทรโทร
อ้าวเร็วแล้ว ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ดึงไว้ เอาเร็ว เร็วเร็ว เร็ว
ที่ของนาเรา
เร็วเร็วเร็ว
มันหลอกไม่ได้หลอกมันพวกเราอะ หลอกดังมันเขามั่ง
โอ้ย
มันจะฮึดอีกอะ เอาไปเลยน้องไปเดียวกันเลยน้องไป
ติดติดติดอ่ะน่ะยอมันติดในนั้น ปลดยอลงเออ
จับหางหัวหย่อนลงไป ขึ้นมาบนเลยก็ได้นะสวิงน้อยจริงนะ หรือเอาหมาน
ดันลงไปเออ
ให้คนช่วยมั่งนะมันไม่ต้องคนช่วยมั่ง ไปเอา ตักมาพวกมัน ใหญ่พวกเราโดดเลย คนช่วยเอาเลยเหรอ หายใจพวกเราโดดช่วยอย่างเดียว
แรก
เอ้ย หลายตัวเลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย บ้านผมมีสองตัวให้น่ะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ล้างไว้ล้างไว้ เร็ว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 
ได้ได้แล้วที่นี่ละ
โอ้ย
นี่แมว มันมดแหลงแล้วนะมันหนีไปหนีหมามดแหลงแล้วนะ คนอยู่น้องไป
อุ้ย
โอ้ยหน่อยปากตุ๊กอีกเลย ได้ชั่ว
โอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
สั่งง่าย
จับห่างก่อน ดีๆนะเอาเอาสวิงนี้เอาสวิงเอาไป
ที่เนี่ย ทำไงจะกินมดแมวอ่ะ
โอ้โห
มาเบอร์ลองหลังไว้
ขึ้นสองเขาได้ไหมเนี่ย
ได้เมาเอ็มได้เมา ไอ้เอ็มเมา ไอ้หวานแล้วขาวมาจากไหนแล้ว
อุ้ยอุ้ยระวัง
ระวังระวังระวัง อ๋อมันยังขาอยู่
ตะเทียบจับไปดีนะ บีบมันไว้เด้อ
จับ
หย่อนลงไปหย่อนลงไปเออน่ะหย่อนได้อยู่ ตะแคง
ขาสวย สวยเขาหลายตัวแล้ว
ระวังเหนียงนะครับยักษ์ด้วยนะ
ตรงนี้ได้ได้
อ่ามันเหนียงกันไปครับตามคิว อ่าตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ฮะ มันหมดซะไง ปล่อยแม็ก
แห มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ปลาแมวปลาแมว
เอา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 ระวัง ซ้อนหัวซ้อนข้างล่าง
เออใช่แล้ว
อยู่แล้ว ยังยังไม่เข้าดี
จับหางเลย นั่น
เข้าแล้วเอา
จับแน่นๆนะครับยกออกมาอันตราย
ระวังเด้อเอาเอาที่ตักตกปลาเบอร์นะ
ป้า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  ทำไงจะกินมดแต่ละแมวอ่ะทีเนี้ย สองตัวแล้วด้วย
สองตัวแล้ววะ
เอานู่นไปให้มันนาเทียบ
เดี๋ยวเห็นปลาเดินหนีมึงแล้วแมวอ่ะ เอออินปลาเห็นปลาเดินหนีมึงแล้ว
ไม่เอาแล้วแม่แก
เห็นปลาปุ๊บอ้วกเลยไงแมวเนี่ย
ใช่ นี่น่ะ เอ็ดทำตาปัดกินเลยหัวปัดกินเลยหัวหวานเนี่ย
ติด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 ยอยอติดเอาอยู่แล้ว
ตาปัดเนี่ย
อยู่นะ
เอา ดึงดึงยอดึงยอลง สุกลงไปเลยสุกลงไป
มันมันมันอยากได้บ่อยเราแย่ดักมันเลย
ไม่เราเราคนละครึ่งหัวไง
เออเออคนละครึ่งหัว
ร้อนร้อนผลงานมันนี่พี่น้อง ครับ ในหางเงือง อันนี้มันผู้เฒ่าพี่น้องเบิดแห้งอันนี้
พวกพวกพวกข้าได้หาเงิน
โอ้เท่ากันตัวโตดูเด
ผู้เฒ่าได้หาเงือง
้
ผู้นั้นคนในปลาพี่น้องเขาไม่ได้ปลา
นี่คนนี้ได้ปลาไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลาได้เงินครับพี่น้อง
ขายไปเบิดเหรอ
ได้พันหาครับ กับสามหางได้สามหาง
ตัวขายหมดเลย
ครับก็เลยกลับบ้านเลยพอไม่ได้กินเลยมื้อนี้ ได้คนละหางสองหางพี่น้องนะครับนะครับครับพอได้มวนครับผม พอได้มวนมันอยู่ใกล้บ้านครับป้า
จ้า
เอาเดี๋ยวบอกให้คลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรใจให้ครับสวัสดีทุกคนครับผม